ครั้งแรกที่ทุกคนจะได้สัมผัสความงดงามของศิลปะที่สร้างสรรค์จากเม็ดทราย ครั้งแรกที่จินตนาการทุกคนจะกลายเป็นจริง ด้วยศิลปินระดับประเทศและระดับโลก ครั้งแรกของพัทยาประเทศไทย ที่จะเปิดประสบการณ์มหัศจรรย์แห่งเม็ดทราย ในงานเทศกาลประติมากรรมทรายนานาชาติ 2567 พบกับประติมากรรมทรายสุดยิ่งใหญ่กว่า 45 ผลงาน ตื่นตากับสัตว์หิมพานต์ในตำนาน ปรากฏการณ์การรวมตัวครั้งสำคัญของศิลปินประติมากรชื่อดัง จุดหมายใหม่ World Destination ที่นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกต้องมาชม ประติมากรรมทรายนานาชาติอันยิ่งใหญ่ระดับ World Class บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ ร่วมเป็นสักขีพยานในการประกวดแกะสลักทราย ระดับอุดมศึกษา ครั้งแรกในประเทศไทย ชิงทุนการศึกษากว่า 500,000 บาท ผจญภัย ลับสมอง ท้าทายไหวพริบในเขาวงกตทรายขนาดใหญ่ และลึกลับที่สุดในประเทศ เต็มอิ่มกับอาหารหลากหลาย ช้อปปิ้งสินค้าคุณภาพกว่า 100 ร้านค้า เพลิดเพลินกับกิจกรรมบนเวทีอีกมากมาย มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมกัน เทศกาลประติมากรรมทรายนานาชาติ 2567 30 เมษายน ถึง 19 พฤษภาคม 2567 ที่เลเจนด์สยาม พัทยา